สวัสดีค่ะผมกุ้ง Channel Paoyingchub วันนี้กุ้งจะมาพูดถึงการ comeback ของ PPKrit นั่นเองค่ะ อ้ายดีใจค่ะทุกคนคือวันนี้นะคะ กุ้งกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อม comeback ของพีพีนั่นเองค่ะ ก็คือกลับมาพร้อมกับเพลงชื่อว่า Fire Boy ค่ะทุกคนค่ะ ดีใจดีใจมากเลยนะคะ คือไม่แน่ใจว่าเพลงนี้ชื่อดีหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็เมื่อวานนะคะ ก็เป็น Image Teaser นะคะ ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เขียนว่า Fire Boy นั่นเองค่ะ เออ เอาสิ เอาสิ คือกุ้งนะคะก็หายไปเป็นโควิดมานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็กลับมานะคะ กลับมาพร้อมที่ร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็กลับมาพร้อม comeback ของพี่พีนั่นเองนะคะ ดีใจ ดีใจมากเลยนะคะ ที่แบบฉันยังอยู่รอดนะคะ ก็กลับมา comeback กับโลกนะคะทุกคนดีใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกนะคะ ในนาม PPKrit Entertainment นะคะ ก็แล้วก็ถือว่าเป็นการ comeback ของพีพีนั่นเองนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ เพลง I Do It How You Like It เนี่ยได้ปล่อยมาตั้งแต่ สาม กุมภาพันธ์นะคะทุกคน จนที่น้องจะมาปล่อยเพลง Fire Boy นะคะ ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เป็นเวลากว่า เก้า เดือนเลยนะคะทุกคนคือนานมากนะคะ แล้วเขาก็คิดมาแล้วนะคะ คือปล่อยในวันที่ สาม วันเดียวกันนะทุกคนค่ะ เราก็ไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ยจะปล่อยเพลงมาตอนไหนนะคะ แต่ตอนนี้ เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะตายแล้วค่ะ วันนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะเขาก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาปล่อยอะไรมานะคะ ทุกคนคะก็คือ <laughs> ก็คือรายงานสดกันเลยนะคะ ทุกคนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็คืออีกสองวันนะคะเท่านั้นนะคะ ทุกคนที่พี่พีนะคะจะจะปล่อยเพลงออกมานะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากทุกคนตายแล้วพี่พีนะคะปล่อย key visual มานะคะ ทุกคนค่ะดีมากทุกคนตายแล้ว คือกุ้งอ่ะขอย้อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้เลยนะคะ ย้อนตั้งแต่วันนี้ก่อนละกันนะคะ ในวันที่สามเอ้ยวันที่หนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะก็พีพีก็คือปล่อย Main Key Visual วันมานะคะ ทุกคนค่ะก็คือว่าน้องนะคะได้ปล่อยเอ่อชุดที่มีความแบบว่าอยู่ในน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะเออแบบมนุษย์หิมะเราหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มีแบบความท่ายากมีความแบบว่า ก็คือยังไงทุกคนคือมันเป็นท่าโยคะนะ <laughs> จริงๆ อะไรอย่างงี้มันเหมือนท่าโยคะมากแล้วก็แบบเส้นเลือดชัดมากนะคะทุกคนคือแบบดีมากนะคะ ตายแล้วแล้วก็มากับเสื้อกล้ามเอวลอยแก ตายแล้ว ชอบทรงผมนี้ที่สุดค่ะทุกคนคือแบบดีมากนะคะ คือเหมือนกุ้งไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเอ่อหนึ่งในท่าเต้นของ พี พี หรือเปล่านะคะ ที่อยู่ใน M Music Video ตัวนี้นะคะทุกคน โอ้โห ดีมาก ดีเกินไปนะคะโอ้ยตกใจสำหรับท่านี้มากเลยนะคะ คือยากมากค่ะทุกคน ฉันทำได้ไหมนะ ฉันลองทำก่อนได้ไหม มันยากอยู่นะ <laughs> นี่ฉันจะทำบนเก้าอี้เลยหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกุ้งขอลองทำแบบหนึ่งนะทุกคน โอเค ดิฉันสามารถทำได้นะคะทุกคน แต่ไม่ใช่ใครก็ได้จะทำได้เลิศขนาดนี้นะคะ งงมากแก คือแบบดีงามมากทุกคนเห็นเส้นเลือดชัดมากนะคะ คือไม่แน่ใจว่าจะพีพีจะกลับมาแบบพิกิตหรือเปล่านะคะ แต่แบบดีใจมากแกดูชุดดิ ดูชุดแบบดีมากทุกคน เสื้อกล้ามเอวลอย แล้วก็มีความแบบตาก็คือมีความแบบหนักแน่นนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ยตายแล้วมากับบูทนะคะ โอ้โห คือกุ้งไม่แน่ใจว่าจะออกแนวไซไฟหรือเปล่านะทุกคน เออ คือมันมีความแบบว่ามีไฟอยู่บนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Fire Boy เนี่ยก็หมายถึงว่าเด็กผู้ชายที่มีความไฟอยู่ในตัว แต่ถ้าเอา Fire แล้วก็ Boy ติดกันเนี่ย ก็คือเป็นนักดับเพลิง นักดับเพลิง <laughs> ทุกคนคือแบบแต่อันเนี้ยมันเว้นวรรคเนาะ Fire Boy นะคะ ก็เป็นผู้ชายที่มีไฟนะคะ ตายแล้วนะคะ แบบร้อนแรงแผดเผากันไปเลยนะคะทุกคน ก็คือเป็นผู้ชายที่มีไฟที่อยู่บนหิมะ คือเลิศปะ คือแบบว่าถึงมันจะเยือกเย็นเท่าไหร่แต่ฉันก็แบบร้อนแล้วก็สามารถแผดเผาได้อะไรอย่างเงี้ยแก ว่าไปแกตายแล้วนะคะบุ๋ยทุกคนคือแบบตอนเนี้ยคือแบบกุ้งเหมือนรายงานสดนะสองทุ่มหกนาที แกในวันที่หนึ่งพฤศจิกาตายละ ฉันชอบพี่พี่ผมนี้มาก <laughs> ฉันสามารถพูดได้แบบน้ำไหลไฟดับนะคะทุกคนคะสำหรับ key visual ผ่านไปแล้วหนึ่งอันนะคะทุกคน และก็มาพร้อมกับคำที่โปรยว่านะคะ Don't touch it if you're not up for it นะคะ Fire Boy ค่ะทุกคน แปลว่าอย่าแตะต้องถ้าคุณไม่พร้อม Fire Boy ค่ะทุกคนค่ะอ้าวอย่าแตะต้องมันถ้าคุณไม่พร้อมนะ เออ อย่ามาเล่นกับไฟนะ เออ แก ตายแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้นะทุกคนมันเป็น Fire Boy อะค่ะทุกคนค่ะอ้ายกูว่าชัวร์ล่ะก็คือว่าเพลงก็มีชื่อว่า Fire Boy ค่ะทุกคนดีงามมา กนะคะ คือแบบผู้กำกับเนี่ยก็แบบโดยพี่จีนด้วยนะคะ คือเขากำกับให้เอ่อ Phonologue ด้วยนะทาง Trinity แล้วก็หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ มีความติสสูงเหมือนกันนะคะ มีความอินดี้แล้วก็มีลายเซ็นของตัวเองชัดมากนะคะสำหรับพี่จีนนะ ก็รอติดตามเลยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ คือแค่ main key visual one มาแล้วนะคะ ทุกคนมีความแบบเก๋สับมากเวอร์นะคะ ไม่รู้จะใช้คำไหนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ทุกคนมันเก๋มากนะคะ แบบปลุกไฟในตัวคุณออกมานะคะ เออ แล้วคือแบบเก๋อะเออ Fire Boy นะ อืม <laughs> ดีใจน่าสำหรับ key visual ก็ผ่านไปแล้วนะ ดีใจมากก็คือเลิศมากนะคะ แบบมีความท่ายากใดๆ ใส่บูทใดๆ อะไรอย่างนี้ทุกคน ก็ผ่านแล้วนะคะสำหรับ Main Key Visual One นะทุกคนคือกุ้งอะพูดได้น้ำไหลไฟดับไปนะถ้าพูดยาวกว่านี้พูดได้นะคะทุกคนค่ะ ก็ดีงามมากสำหรับ Main Key Visual One นะคะทุกคนคะรูปถัดไปขอย้อนไปวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตุลาคมนะคะ ก็คือว่าน้องก็ได้โปรยคำนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะก็เป็นชุดแบบว่ามีความลายทางนะคะทุกคนเออเขียนว่า don't play with fire if you're not ready for what come after นะคะ Fire Boy นะ อย่าเล่นกับไฟหากคุณไม่พร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ว่าไปนะคะหุย คือแบบอย่ามาเล่นกับไฟอย่ามาเล่นกับไฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมากับชุดที่แบบดีงามมากๆอะไรอย่างงี้นะเออแล้วแบบทรงผมการแต่งกายก็คือดีมากๆเลยนะทุกคน ก็คือเหมือนอยู่ในหิมะอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีความแบบมีเทียนเต็มไปหมดเลยนะคะ ในปราสาท อ๋อหรือว่านี่คือเอลซ่าที่พี่กินพูดถึงนะ <laughs> เป็นยังไงมันยังไงอะนะแกเออแล้วก็แบบกุ้งชอบมีความลูกเล่นของเขาก็คือว่าเออมีวิดีโอคล้ายๆแบบกราฟิกเหมือน GIF อะค่ะทุกคนคะแล้วก็มีความแบบเปลวไฟอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาในตัวพีพีอะไรอย่างเงี้ยคือเก๋มากทุกคนแล้วฟอนต์ก็คือดีงามมากๆเลยนะคะ มีความไล่สีอยู่ในฟอนต์ด้วยนะ คือแบบคล้ายๆเหมือนไฟอะไรอย่างงี้เลยนะ แล้วก็ boy มีความคือแบบมันมีเหมือนแบบไฟตัวขีดตัวกลางอ่ะมันมีความเหมือนแบบเล่นไพ่เล่นอะไรแบบพิศวงหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคุณทุกคนคือแบบดีงามมากๆอ่ะเออแล้วชุดพีพีก็คือดีมากคือหุ่นดีมาก slender สุดๆนะคะสับมากๆนะคะชุดแบบเลิศนะคะเลิศเลิศมากทุกคน คือแบบสวยมาก คือจะหล่อก็หล่อจะสวยก็สวยจะมองมุมไหนก็คือดูดีไปหมดเลยนะคะ แบบพีพีมากับทรงผมเนี่ยคือดีงามมากชอบมาก ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ แบบดุจริงๆนะคะ แบบเลิศเลิศไม่ไหวนะโอ้เราก็รู้สึกว่าแบบไอตัวช่วงอกของพีพีอะคือแบบมีความชัดมากของเนื้อกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ดีงามมากหุ่นพีพีตอนเนี้ยคือดีมากเลยทุกคนมันแบบสวยอะหุ่นสวยมากๆเลยนะคะ อยากจะแบบลดความอ้วนแต่ลูกก็เป็นแบบพรีเซนเตอร์ดากาซิอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ยงงนะคะเออค่อนๆย้อนแย่นิดนึงนะคะ กินยังไงให้ผอมแบบพีพีนะคะ ทุกคนคือดีงามมากๆนะคะทุกคนค่ะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะเออเมื่อวานก็คือแตกแตนไปแล้วนะคะ กุ้งก็แบบ retweet แบบสุดๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือแม่ๆคง retweet กันอยู่นะตอนนี้นะเออกุ้งก็มาพูดอยู่ตอนนี้ <laughs> คือสำหรับสอง teaser ที่ปล่อยมาคือดีงามมากๆทุกคน คือแบบไม่รู้ว่าพีพีจะออกมาแนวไหนอะแต่กุ้งรู้สึกเหมือนเหมือนไซไฟเลยอะเหมือนจะแบบในแนว เอ็ม วี เนี้ยมันน่าจะออกแนวไซไฟไปเลยอะไรเงี้ยฉีกๆไปเลยอะทุกคนไม่รู้จะคาดหวังยังไง เพราะว่ามันเกินความคาดหวังไปมากนะคะ ก็คือเมื่อกี้ก็คือปล่อย visual มาคือดีงามมาก เป็นความท่ายากนะ โอ้เห็นเส้นเลือดชัดมากที่ฉันชอบนะคะทุกคน โอ้ดีมากทุกคนค่ะ เออ และในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ พีพีก็ได้ปล่อยนะคะวิดีโอ leak ออกมานะทุกคนแล้วก็เขียนคำว่า Can you hear it sizzling นะคะทุกคนคะแปลว่าคุณสามารถได้ยินว่ามันเร่าร้อนอะไรอย่างงี้นะ เออ ก็คือแบบในนี้นะคะในวิดีโอ leak เนี่ยก็จะมีความแบบว่าใส่ sound ออกมานะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่า sound เนี่ยก็คือเสียงเพลงในนี้เลยหรือเปล่า หรือมีความแบบว่า เออ เอามาให้งงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็คือแบบพี่พีชอบทำให้งงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคนคะวิดีโอ leak นะ ก็ในนั้นก็จะเห็นว่ามีความไฟมีความอะไรนะ ไปดูกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะนับหนึ่งสองสามไป เนี่ยคือแบบมันชัดมากเลยทุกคนแบบเสียงกีตาร์โซโล่กีตาร์แบบชัดมากแล้วออกแนวไปทางแบบร็อกร็อกอะไรอย่างงี้นะทุกคนค่ะพอแบบวิดีโอเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความแบบว่าดอกไม้กุ้งไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้อะไรหรือว่าเป็นกุหลาบนะ คือกุ้งอะมองอะไรก็เป็นกุหลาบไปหมดนะแล้วก็ไม่มีความรู้ด้านดอกไม้นะต้องขออภัยด้วยนะแต่มีความแบบว่าไฟแผดเผากับดอกไม้ก็คือ เออดอกไม้นี่ก็จะเปรียบเสมือนแบบความหวานเพราะเป็นสีชมพูด้วยแบบความหวานในตัวฉันนะถูกแผดเผาด้วยดอกไม้คือทำให้มันเร่าร้อนนะกุหลาบไฟอะไรอย่างเงี้ยแกคือแบบแกงของพีพีก็คือชื่อว่ากุหลาบไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนกุ้งไม่แน่ใจว่าแบบเขาอิงอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะเออกุ้งคิดว่าแบบต้องมีคือมันต้องมีอะไรอยู่ในตัวของพีพีอยู่แล้วที่เอาออกมา ผ่านเพลงต่างๆหรือผ่านวิดีโอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ชอบมากอ่ะ มีความแบบว่าร็อกร็อกอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน แล้วเหมือนแบบน้องอ่ะเดินอยู่ในเอ่อปราสาทนะคะ ที่เป็นความหิมะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ เออ แล้วคือแบบเขาเซตฉากได้มีความแบบว่าน่าค้นหาอะไรอย่างงี้นะ เออ คือดูดีอ่ะทุกคนมันเป็นอยู่ในปราสาทหิมะอะไรอย่างงี้เลยนะ เก๋มากก็คือเซตฉากให้มีความต้นไม้แห้งๆ ออกแนวหนาวๆแบบ winter winter อะไรอย่างงี้นะทุกคนมาพร้อมความหนาวที่หนาวก็แผดเผาเข้าไปด้วยนะคะ เออ สุดยอดมากเลยอ่ะ คือที่ได้ยินเสียงอย่างแรกก็คือกีตาร์แบบโซโล่แบบ ออกแนวร็อกๆนิดนึงนะ เออ ทุกคนก็ตีความกันไปนะคะ ว่าแบบอาจจะเป็น The Toys หรือเปล่า เพราะว่าเคยมีการแบบ follow ไอ จี กันและกันอะไรอย่างเงี้ย ถึงไม่เคยร่วมงานกันเลยแต่อยู่ดี follow ไอ จี กันแล้วกีตาร์เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับ The Toys ยังไง เพราะว่า The Toys นะคะ ช่วงหลังก็คือได้ทำแบบออกแนวร็อกๆออกมาอะไรอย่างงี้นะคะ เพลงงูงูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ The Toys เนี่ยก็คือ produce เพลงหลายเพลงด้วยก็คือเพลงลาก่อนของ Your Mood ด้วยนะคะทุกคนค่ะก็แล้วอยู่ดีๆพีพีก็แชร์เพลงนี้เขาออกมาด้วยนะคะ ในวันวันหนึ่งที่รู้สึกว่าเออจริงว่ะพีพีก็แชร์เพลงลาก่อนของ Your Mood มาแล้วพี่กินก็เคยร้องเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนก็เชื่อมโยงแกะเชื่อมโยงก็คือเต็มสุเต็มก็คือเต็มสิบนะคะทุกคนคือแบบหลายๆอย่างมันทำให้รู้สึกว่าเออมันชัดเจนขึ้นว่าเออหรือว่า The Toys นะคะจะมา produce นะคะให้กับ PPKritT นะทุกคนเออในเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Fire Boy ค่ะทุกคนค่ะ คือแบบ The Toys อ่ะคือเขาเคยเป็นแชมป์นะคะทุกคนคะคือของเป็น Overdrive นะถ้ากุ้งจำไม่ผิดที่ชื่อว่ารายการ Overdrive แล้วเขาก็ได้ที่หนึ่งในการโซโล่กีตาร์อะไรอย่างงี้เลยนะเออแบบเก๋มากเลยแล้วก็เมื่อกี้ก็คือกีตาร์ชัดมากนะชัดกว่าสิ่งสิ่งใดนะแล้วก็ในนี้นะคะน้องก็บอกว่าน้องจะออกมาแบบดิสโก้ป๊อปนิดนึงอะไรอย่างงี้คล้ายๆเพลงชื่อว่า Levitating คือแนวเพลงจะคล้ายๆแบบนั้นอะไรเงี้ยดิสโก้ป๊อปนะทุกคนก็รอติดตามเลยนะกูรู้สึกว่ามันเข้าปากพีพีมากเลยนะในแนวนั้นนะเออของ Dua Lipa นะทุกคนที่น้องๆร้องกันมาอะไรเงี้ยนะเออเลิศอะถ้ามันมาแนวนั้นแล้วก็น้องบอกมีจังหวะที่เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะแบบพร้อม dance เลยนะพร้อมเต้นแล้วอะไรอย่างงี้แกเออรอติดตามเลยนะคะคือแบบคาดเดาไม่ได้เลยต้องรอติดตามเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็ในวันที่ สิบเก้า ตุลาเนี่ยน้องก็ได้ปล่อยตารางมานะคะทุกคนว่า Catch me or you lose me นะคะหรือจับฉันหรือคุณจะแพ้ฉันเออคุณจะจับฉันอยู่เนี่ยหรือคุณจะยอมแพ้ฉันนะอะไรอย่างงี้แกเฮ้ยมันจับได้อะมันร้อนขนาดเนี้ยเขาต้องมีถุงมือหรือเขาต้องยังไงหรือเปล่าเนาะเอ อ เออ ก็ต้องเอาอยู่นิดนึงกันแหละแก เออ แล้วสับไฟนะแกว่าไปนะ เออ ก็คือว่าน้องก็ได้ปล่อยตารางมานะคะ ว่าที่วันที่ สามสิบ ตุลาเนี่ยก็คือมีวิดีโอ leak ที่ฟังกันเมื่อกี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด ตุลาก็คือเป็น Image Teaser นะ ชื่อชื่อว่า Fire Boy นะ แล้วก็ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกก็คือวันนี้ที่กุ้งพูดอยู่เนี่ยก็คือ Main Key Visual หนึ่ง ไปแล้วนะคะทุกคน มีความโยคะแล้วหนึ่งนะ แล้วก็เสื้อแบบกล้ามเอวลอยแบบเห็นแบบค่อนข้างเห็นสัดส่วนได้ชัดเจน แล้วก็แบบกุ้งก็สังเกตว่ามือเนี่ยมีความแบบว่าใช้น้ำหนักที่มือจนเห็นเส้นเลือดอะไรเงี้ยเก๋มากทุกคนโอ้ดีงามนะคะพรุ่งนี้วันที่สองพฤศจิกายนนะคะจะเป็นมิวสิกวิดีโอ teaser แล้วนะทุกคนตื่นเต้นมากเลยว่าจะเป็นในแนวไหนนะเออแล้วก็แบบคาดหวังอะทุกคนค่ะ แล้วก็ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ จะปล่อยทั้ง สาม อย่างนะทุกคนก็คือ Official Music Video นะคะ Stream and Download นะ แล้วก็ Main Key Visual สอง นั่นเองค่ะ กุ้งรู้สึกว่าถ้า Main Key Visual สอง นะ ปล่อยหลังสุดเนี่ย มันจะมีความที่แบบว่าเขาต้องได้นักแสดงคนใดคนหนึ่งมาเล่นในนี้แน่เลยทุกคน เออ กุ้งรู้สึกอย่างนั้นนะทุกคนค่ะ แต่ไม่รู้ยังไง เออ ไม่รู้ยังไงทุกคนแล้วก็คือแบบอยู่ดีก็คือเอามิวสิกวิดีโอเนี่ยไว้ไว้ลำดับแรกๆในของวันที่สามอ่ะ ทุกคนจะคิดเหมือนกันไหมว่าน้องจะปล่อยเที่ยงคืนหรือเปล่า หรือยังไง เพราะว่าอีกวันนึงน้องก็น้องก็คือเดินสายโปรโมทตลอดเลยทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน คือแบบงงเหมือนกันว่าน้องจะออกมาตอนไหนอะไรเงี้ย คือภาวนาอยากให้ออกมาตอนเช้า อะไรอย่างเงี้ย อยากให้ทุกคนคือคนอื่นเห็นด้วยอะไรเงี้ย คือแบบไม่ไม่ใช่แค่ Lovely หรืออะไรเงี้ย ก็อยากให้แบบทุกคนด้อมอื่นเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็มี stream and download ในวันนั้นด้วยนะคะ ก็คือแบบปล่อยแบบ combo set มากในวันที่ สาม นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ พี พี นะคะ Hashtag PPKritFIREBOY นะคะ เป็นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ เลิศมากค่ะมัมมี่เลิศที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยนะคะ ทุกคนเลิศไม่ไหวนะ Key Visual นะคะ ทุกคนค่ะ main key visual นะเออเลิศไม่ไหวนะเออท่ายากมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามันงานไม่ใหญ่แน่นะวิเอองานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานคนกันเองหรือเปล่านะคะ แต่งตัวง่ายๆสบายๆหรือเปล่านะ แต่ถ้ายากเลยนะวิ เออ งงมากค่อนข้างแบบเต็มคาราเบลมากเลยนะคะทุกคน <laughs> เออ มันต้องแบบสุดปังไม่ไหวนะ เต็มคาราเบลที่สุดนะ เออ ชุดเอยหุ่นเอยนะคะท่าเอยใครจะไปต้านพีพีเขาได้ค่ะทุกคน เยี่ยมมากนะคะ แพมเพิร์สวางขายวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ Music Video Teaser นะคะ ของ PPKritT นะคะ แล้วก็ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราจะมาทำให้มันยิ่งใหญ่นะคะ พร้อมแผดเผากันทั่วทุกที่นะคะ ทุกอาณาเขตของประเทศไทยและประเทศนอกค่ะ เออภูมิใจนะคะ ไม่รู้จะภูมิใจยังไงนะคะสำหรับ Fireboy ของเรานะคะสำหรับ PPKritT นั่นเองค่ะ อย่าลืมติดตามพีพีกันนะคะโหยไม่ติดตามไม่ได้แล้วเนาะคือมันร้อนแรงขนาดนี้ทุกคนคะโอ้แล้วก็ ไอ จี นะมีความแบบลูกเล่นมากๆเลยนะเออกุ้งเพื่อนกุ้งก็แบบบอกมาว่าแบบมีความไล่สีไล่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเก๋มากเลยนะก็คือตอนแรกคือน้องออกมาเป็นอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคนคะ PPKritT comeback อะไรอย่างงี้นะแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมันจะมีความสว่างขึ้นอ๋อลูกเล่นเขามีกิมมงกิมมิกอะไรอย่างงี้แกอันเนี้ยคือเมื่อวานนะคะทุกคนเป็นคล้ายๆเอ่อ image teaser นะดีงามมากค่ะเปรี้ยวมากนะคะแล้วก็มาเนี้ยคือสว่างแล้วทุกคนอ๋อ เอลซ่าหรือจะสู้พีพีซ่าล่ะค่ะเออแกดีงามมากแล้วเมื่อวานหวานใจนะคะอยู่ดีเขาก็มาแบบว่าเออแชร์ story ผมภูมิใจตัวเขาครับนะคะเออก็คือแบบอยู่ดีก็มาแชร์ story นะคะเป็นแบบอยู่ใน PPKritT Entertainment อะไรอย่างเงี้ยขนาดไม่ได้ follow แต่ติดตามตลอดนะแกรู้เปล่าเออคือแบบเลิศนะพ่อเราเลิศไม่ไหวนะแกเออ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนกุ้งก็มาพูดเป็นน้ำจิ้มให้กับทุกคนก่อนนะคะมีความตื่นเต้นมากเลยทุกคนค่ะแบบดีงามมากนะคะในวันนี้ก็คือดีมากดีที่สุดนะคะชุดเอยท่าเอยผมเอยเสื้อเอยดีเอวเอยโอ้โหหุ่นสับเกินไม่ไหวนะคะเออคือดีนะคะคือแบบไม่รู้จะหาคำพูดยังไงให้กับพีพีเลยนะคะคือดีที่สุดนะคะดีเกินนะคะแบบเต็มคาราเบลค่ะทุกคนค่ะเออ <laughs> สำหรับวันนี้กุ้งไปก่อนนะคะคือแบบอยากจะบอกพีพีว่าเอ๊ะงานไม่ใหญ่แน่นะวิอันนี้คืองานง่ายๆหรือเปล่าวิคือใช้ทุนเท่าไหร่เหรอวิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ค่อนข้างภูมิใจอะค่ะทุกคนภูมิใจมากๆนะคะคือไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเดี๋ยววันนั้นคือวันที่สามพฤศจิกายนเจอกันนะคะทุกคนจะมากรีดกันไม่ไหวนะคะแตกแตนนะคะโอ้ <laughs> สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ Fire Boy ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามค่ะทุกคน